ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art จะทำให้ art มัน pop นี่ครับ วันนี้เรามาเป็นพิเศษเลย ร้อนๆเนี่ยร้อนใส่เอฟเฟกต์ <laughs> ให้มันร้อน ปกติเนี่ยครั้งที่แล้ว GR3 ทาง GR ก็ให้เรา unbox ไป แต่ครั้งนี้ <laughs> พอไม่มีใครให้ unbox กู unbox เอง โดยคุณเนติ ซึ่งเป็น Membership กิตติมศักดิ์ของช่องเป็นคนมอบสิ่งนี้ให้ทางเราได้เป็นคนไม่ใส่กล่องก็คือ unbox นั่นเอง จริงๆแล้วอ่ะเราเนี่ยเล่าก่อนจะเปิดแม่งดูยังไม่เปิดสักที คือเวลาน้องๆถามไอ้เหี้ย GR3 แม่งประหนึ่งกล้องฟิล์มคือแบบเห็นหน้ากูก็ต้องถามเรื่อง GR3 ซึ่งจริงอ่ะบอกตรงเพราะไม่ได้เพราะกูใช้เป็นอยู่ตัวเดียว แต่ประเด็นคือเฮ้ยไฟล์มันสวยมันดีจริงกล้องเล็กใช้ง่าย ไฟล์สวยต้องทำอะไรเลย เพราะกูทำไม่เป็นลงแล้วเสร็จเลย ทีนี้เขาก็ออกรุ่นใหม่มานะครับ นี่พอมีความรู้อยู่บ้างนิดนึงเขาก็ออกมาเป็น Ricoh GR3X ทำไมต้องเป็น G3X เลนส์มันจะเป็นระยะ 45 เทียบเท่ากับ Full Frame ระยะ 45 ซึ่งระยะเนี้ยมันเหมาะคนที่ถ่ายทั่วๆไป ไม่ต้อง street ขนาดนั้น คือโอเคเราอาจจะรู้จัก GR ในมุมว่าแม่งคือ King of Street เฮ้ย ตีกลุ่มกว้างบ้างก็จะ street ตลอดไม่ได้ที่ 8 เนี้ยบางคนเขาก็แบบไปท่องเที่ยวเขาก็ต้องการปกติ ต้องบอกก่อนว่าระยะ 45 มิลเนี่ยมันเป็นระยะที่ใกล้เคียงสายตาคนที่สุด ในยุค 70 เนี่ยเขาจะทำเลนส์ระยะ 40 42 เยอะที่สุด จริงๆแล้วบางคนก็บอกว่า 50 ใช่ไหมจริงๆแล้วอะระยะที่ถ่ายสวยที่สุดคือประมาณ 40 ถึง 45 นี่แหละ เรามาแกะกล่องกันดูว่าเขามีอะไรกันบ้าง ตายังใสเงือกยังแดงอยู่เลยเหนื่อยนี่เหนื่อยนะเนี่ย รีบเอามาเปิดให้ดูเลยนะเนี่ยนี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือทำท่านี้เรารู้เลยรู้อายุเป็นคู่มือหนาๆนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ครั้งที่แล้วแบบ unbox แบบไลฟ์เลยนะแต่ครั้งนี้ไม่เป็นไรอันนี้ก็จะเป็นมีอะไรบ้างให้ดูให้ดูให้ดูอะไรวะดึงยากกล้องนี้แหละ <laughs> จะอะไรก็ต้องตัวกล้องสิวะนี่นะครับ กล้องนะครับอ๋อ เนาะ ให้ดูกล้องก่อนนะครับ เห็นไหมเนี่ย ดูหน้าตาครับดูรวมๆครับ รวมๆครับรวมๆชึบ ต่างยังไงกูก็จำไม่ได้ <laughs> ใช้นานแล้วกูจำไม่ได้ เดี๋ยวนะดูก่อนแต่มันเป็นกล้องที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะคือสำหรับเราที่โง่ดิจิตอลมากๆอะยังใช้เป็นเลยนี่ก็เป็นแบตแบบเดิมแหละให้ดูแบตปิ้ง คนเล่นเขาก็จะรู้นะ ว่าเป็นสำหรับอะไรเนี่ยแล้วก็มีอันนี้สายนะครับสายของใจก็ นี่นะ เฮ้ย จะทำคอขาดเดี๋ยว เกรงใจนะ แรกนะครับก็จะมีสายอะไรวะเนี่ยเฮ้ย C ใช่ไหมเนี่ยตาไม่ฝาดใช่ไหม USB-C นะครับคุณอันนี้ก็คือที่ชาร์จนะครับโลกเหลือเกิน นี่ ข้างหลังนะครับ อ๋อ หัวปลั๊กนะครับ Europe ใช่ป่าวะ <laughs> หมดแล้วครับ ทั้งกล่องก็มีอยู่ประมาณนี้ เปิดครับปึ้งเออยังไม่ได้ใส่ถ่านเลยเฮียเปิดแล้ว <laughs> ตอนนี้ขอโทษนะครับ เอิญไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่จึ๊บ แปรงอุ้ยทำไมขึ้นมาเป็นขาวดำก่อนเลย ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าขาวดำเขาอ่ะมันสุดยอด เอางี้เดี๋ยวเราไปถ่ายมาให้ดู เพราะมันไม่ต้องไลฟ์ไง นี่กำลังนี่กี่โมงนะ5 โมงเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปมาสัก 4-5 รูป มาแล้วนะครับออกเดี๋ยวมาอยู่นี่เร่งด่วนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูรูปกันว่าเป็นไง 10 นาทีเสร็จแม่งเลย <laughs> รีบเหลือเกิน ก็ได้มานิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่ยังดีงามเหมือนเดิมที่เรารัก GR3 มากๆ ก็คือโหมด Snap นะครับ กดปรึบเหมือนเดิมเลย คือคุณภาพขาวดำก็เจ๋ง แล้วก็มีล้างคอสอย่างเงี้ย vivid อะไรเงี้ยเงาๆนะ อย่าไปคิดอะไรมากคือ นี่คือรีบสุดๆเลยอย่าเรียกว่ารีวิวนะ ให้ดู feeling แบบ เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามunbox อย่างฮวดเฮลในวันนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับชาวดิจิทัล